นี่เวลาเที่ยงแล้วเนี่ยยังเห็นแนวเมฆหมอกแบบตามสันเขายาวไปถึงนู้นนะ พระเจ้าช่วยกล้วยโทษแล้วเราก็ทะลุมาอีกหนึ่งบ้านครับเอาขนมมาแจกเด็กเหมือนเดิมโอ้โคลาน คนนี้สวัสดีครับ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางที่เราจะเอาของไปให้น้องที่แม่ตื่นนะครับมีน้ำค้างหน่อยๆ เรียบร้อย จบเลยติดท้องต้อง ค่อยๆกอนะดำ อ่ะเอา โอเคโอเค โอเค เละเทะเลย ไม่ได้ไม่ได้รถแรง หูลึกมาก นี่ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงที่เป็น ทุ่งนาขั้นบันไดนะครับทุ่งนาขั้นบันไดกำลังเขียวอ่อนๆนะ เพิ่งมีรวงด้วย มารอบที่แล้วยังไม่ได้ทำนานะครับ มารอบนี้นากำลังเริ่มที่จะเขียว อากาศเย็นสบายเลยและตอนนี้เวลา 10:57 นาที อุ้ย ไปผิดลายชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ย โอ้โห อะไรดีขวาซ้าย เฮ้ย เฮ้ย โอเคครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงหมู่บ้านหัวโละนะครับ ก็จาก จุดแรกที่เรามาก็ประมาณ5 กิโลได้นะครับ ก็ถนนช่วงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเป็นดินแดงซะส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ทางยังไม่ค่อยเละเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังไม่มีฝนเนาะถ้าช่วงที่มีฝนตรงจุดเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่การสัญจรไปมาของรถเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ลำบากจริงๆตรงนี้บางวันที่ผมขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงก็มีนะครับรอบที่แล้วนู้นรอบนู้นรถกระบะ2 คัน ประมาณ ชั่วโมงกว่านะครับกว่าจะขึ้นมาได้ นี่ข้างหน้าข้างล่างดูดิ ใช่ตรงที่เราทำลำไยตกนะครับอย่าหาทำอย่าหามาเด้อ ถ้าฝนไม่ตกนี่มันโอเคครับดินมันแห้งมันโดนแดดแป๊บเดียวเนี่ยดินมันจะเซ็ตตัวแล้วก็แข็งนะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่แบบฝนลินมานิดเดียวเท่านั้นแหละจบเลยครับเละเละเละอย่างเดียวอุ้ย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 แล้วก็จะเดินทางไปแม่ตื่นครับลัดเลาะทางทุ่งนาป่าดอยไปเรื่อยๆเนี่ยเอาของไปส่งให้น้องเสร็จก็คือเสร็จภารกิจนะครับเรามีภารกิจเท่านี้นะครับรอบนี้มา ไม่ได้มาเที่ยวนะครับก็มานี่แหละ ผจญภัย มาเป็นคนส่งของดูนะครับว่ามันลำบากขนาดไหน เผื่ออนาคตจะมาทำเปิดสาขาส่งของโอ้เขากำลังก่อสร้างทางเรื่อยๆเลยครับ สองข้างทางนี้ก็จะเห็นแต่รถแมคโครรถ10 ล้อนะ จอดกันเต็มเลยก็สร้างได้มาถึงน่าจะ ช่วงระยะหนึ่งแล้วแหละ พอเริ่มขับมาสักพักนะครับทางก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละเริ่มมีทางที่เป็นแยมหน่อยแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากฝนหรือเขาฉีดน้ำน่าจะเป็นที่น้ำฝนแน่เลยผมไม่ไหวแล้วผมต้องไปหาน้ำล้างหน้าล้างตาก่อนถือว่าไม่ไหวขับรถจะง่วงอย่างเดียวเลยครับโอ้ยจะหลับ โอ้ย โอ้โหเพื่อนดูนะครับตอนนี้ผมมีพลังขึ้นมาทันทีเมื่อกี้นี้ไป15 นาที ยังไม่ถึง15 นาทีเลยตื่นแล้ว นู่นเดี๋ยวเราจะลงไปแม่ตื่นข้างล่างนู่นครับ ข้างหน้าของผมตรงนู้นก็คือ ม่อนจองนะ หมอกนี่กำลังโอบล้อมภูเขาอยู่ ขาวโพลนเลย เนี่ยช่วงตรงนี้เมื่อกี้ช่วงที่ผ่านมาฝนตกทางตรงนี้ลื่นมากเวลารถใหญ่ลงเนี่ยลื่นครับเบรกไม่อยู่เลยแหละ ว้าวว้าวอาร์ตไปอาร์ต มีทางลัดด้วยตรงนู้น เฮ้ยอาร์ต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  อาร์ตตรงนี้ลื่นนะมึง นี่ครับดูจากรอยได้เลยจะเห็นรอยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยทั้งซ้ายทั้งเลนซ้ายเลนขวานะครับเป็นรอยมอเตอร์ไซค์ปั่นกัน พอมาถึงเรานี่ไม่ค่อยเละดอกสบาย ฝนตกมานี่เละเลยละเละอย่างกระแยมนะครับ ในอนาคตเส้นแม่ตื่นเลอตอเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเส้นที่ชาวบ้านที่แม่ตื่นเนี่ยจะต้องเดินทางสัญจรไปมาที่ แม่ละมาดนี่ก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ถ้าถนนเสร็จนะ ถ้ายังไม่เสร็จก็ต้อง วิ่งกันแบบนี้แหละ อีกสักพักหนึ่ง จนถนนจะแล้วเสร็จนะ เดี๋ยวน้องจอดถ่ายรูปก่อนโอ้นี่ครับเพื่อนๆครับ ตรงจุดเนี้ยเขาเรียกว่าม่อนจองนะครับซึ่งถ้าดูตรงเนี้ยจะเป็นภูเขาที่สูงมากอยู่ในระดับสายตา อยู่ในระดับก้อนเมฆเลยนะครับก้อนเมฆก็จะรับภูเขาอยู่เป็นระนาบเดียวกัน จากตรงนู้นนะแล้วก็ ยาวมาถึงแถบนี้ครับ แต่ว่าแถบนี้เรามองไม่เห็นหรอกแต่ว่ามันไปไกลมากนะครับ ถ้ามองดูดีเหมือนภูเขาฟูจิเลยนะข้างบนนู้นนะ อันนั้นคือยอดเขายอดของม่อนจองนะครับ ถ้าใครอยากจะทราบว่าม่อนจองมันยังไงก็ลองไป search ดูนะครับ คนที่ชอบเดินนะ หนุนใช่ไหมพี่ก็ยอดนั้นเอามั้งเนาะ ตรงสูงนะเขาบอก เป็นภูเขาที่สูงมากนะครับ ทางขึ้นของเขาก็จะอยู่ที่ ตรงนู้นนะเลยแม่ตื่นไปจะเป็นเข้าทาง มูเซอร์หลังเมืองนะครับเข้าทางมูเซอร์ ก็จะมีทางเข้านะครับ เขาจะเปิดเป็นช่วงๆนะครับ ต้องไปเช็คดูนะครับว่าเขาเปิดช่วงไหนปิดช่วงไหนนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาก็จะดูช้างถ้าช้างออกมาอย่างนี้เขาก็จะปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายต่อนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ถ้าพอหมดฤดูกาลของช้างเขาไม่ออกมาแล้วก็เขาก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปชมความสวยงามของม่อนจองนะครับม่อนจองผาหัวสิงด้วยนะสวยๆแต่ผมไม่เคยไปหรอกแต่ครั้งหนึ่งเราต้องลองพิชิตให้ได้ ตอนนี้เราก็กำลังจะวิ่งเลาะเหวนะครับ แต่ก่อนมาแรกๆตรงนี้แหละเหวจริงๆตอนนี้เหมือนว่าเขาถมดินเพิ่มมาเนี่ยพี่ก้อย หรือเจาะภูเขาไม่รู้ โอ้โหโคตรงามเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่เวลาเที่ยงแล้วเนี่ยยังเห็นแนว เมฆหมอกแบบตามสันเขายาวไปถึงนู้นนะ เนี่ยแล้วจากที่ผมมองเนี่ย ตรงนี้มีต้นสน3ใบด้วยแปลว่าอากาศที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเย็น ทั้งวันนะครับ เห็น 2-3 ต้นอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เย็นนะอุณหภูมิ21องศา เวลาเที่ยงนะครับ นี่ตรงนี้จะลงแบบ ชันมาก ตรงนี้คือมันจะลงอย่างเดียวอะ แต่ก่อนทางไม่มีเนี่ยเป็นทาง เลนเดียวนะครับ มีแค่2ช่องนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็เขากำลังก่อสร้างถนนนะครับ เชื่อมต่อจากแม่ตื่นไปแม่ละมาดนะครับเส้น แม่ตื่นเลอตอนะครับ แต่จากที่ผมดูว่างานก็น่าจะถึงตรงนี้แหละ <laughs> ยังทำได้ไม่ไกลมากนะครับเพราะว่าติดเรื่องฝนเรื่อง รถนะครับรถบางทีรถสัญจรเส้นนี้เยอะโอ้โหนี่เป็นโค้งตัวเอสเลยนะเดี๋ยวจะจอดข้างล่างล้างหน้าล้างตานะครับที่ บ่อน้ำข้างล่าง
ได้ไหม
ล้างหน้าพอ
ไม่ต้องให้มันบอกแล้วทำอะไรไม่ต้องให้มันแบบสุดยอดเอาให้มันแบบ พอดีพอดีนะ นี่เลี้ยวกลับขึ้นไปไง โอ้ยผมแต่งตัวไม่ได้เลยว่ะ โอ้โหดูบรรยากาศครับชิวๆกลางดอย นี่ใกล้ถึงแล้วดิท่าเนี่ย ใกล้ถึงครับคุณน้อง
ใกล้แล้วพี่นี่ออกนี้ไปก็ถึงแล้ว ผมว่าใกล้เนี่ยแหละ มันไม่ใกล้สักทีแล้ว ง่วงมากเลย จะเล่นไหมพี่น้ำอ่ะ ไม่ลงเลยเดี๋ยวผมเขียนให้รถพี่ลงได้
เดี๋ยวมันจะพัง
เฮ้ยมันตื้นตรงนี้
แต่คือตรงนี้ไอ้ดำๆไม่ต้องมีดำๆต้องมีครึ่งกับท่วมเครื่องแน่นอน แล้วทีนี้ไม่ต้องมานั่งทำอะไรอีกมากมายที่ทำไม่ได้อะ ไป ไหวปะล่ะ
ไปต่อ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแม่ตื่นวิทยาแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ซันแกะกระสอบรองเท้าออกให้น้อง
จะได้แต่ละเมื่อตอนนั้น
ๆได้แล้วอะไรอยู่ในยูบ็อกซ์ด้วย
ในยูบ็อกมีรองเท้า อันนี้ของละวาสวัสดีค่ะ ละวากระเป๋า
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ซื้อให้เพราะว่าใบมันเล็ก อันนี้มันกันน้ำได้ระดับหนึ่งนี่ของเราก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
ก็ตอนนี้ก็เอาถุงเท้าแล้วก็สีแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมาส่งน้องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับขึ้นไปบนหมู่บ้านนะนี่น้องๆก็มารับของแล้วก็รับถุงเท้ารับสีเรียบร้อยแล้วน้องๆก็ขอให้พี่ก้อยปรึกษาเรื่องการเรียนนิดหน่อยนะครับแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเด็กๆนะตั้งใจเรียนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ครับผม
ไปทางไหนเนี่ย
ทางเดิมสิครับพี่ซัน นี่คนนี้เอาขนมให้ชิ้นหนึ่ง
คือตอนนี้ทางกลับบ้านเรานี่แหละ เจอน้ำตกพอดี ก็ทางที่เราจะขึ้นไปบนดอยพอดีมันมีลำธารนะ น้ำก็ใสดี เดี๋ยวแวะ เล่นน้ำแก้ง่วงหน่อย เย็นนี้เราไม่ต้องอาบน้ำกันแล้วนะครับ ให้น้องๆผ่อนคลาย อากาศร้อนด้วย น้ำกำลังเย็นสบาย
หายไปแล้วนายไรเดอร์ เจอปลาไหม ช้อนกุ้งกลับไปตำพริกแล้ว ไง
พี่ซันอ่ะ
แฟนฝั่งนู้น ไปฉี่ต้นน้ำมาหาเองไง
โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อสู่บ้านปรอโกนะ แต่ว่าเส้นทางขากลับเนี่ยเราจะ เดินทางไปที่ อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ แต่ว่าเส้นทางนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สวยงามเหมือนกัน โอ้โห แดงเลยอ่ะ นี่แหละถนนอมก๋อย ความคลาสสิกของถนนมันก็อยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชม นี่ครับ สังเกตได้เลยว่าพอผ่านช่วงที่เป็นดินที่มีหน้าดินสีแดง ช่วงนี้ก็จะมาเจอดินที่มีหน้าดินเป็นสีดำนะครับ ก็ดินแต่ละช่วงเขาเนี่ยสีเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้น่าจะตกไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วครับ ทางค่อนข้างก็จะยากเอาเรื่องเหมือนกัน ในที่สุดเราก็ใกล้จะถึงโรงเรียนนะครับ วันนี้เรามาโผล่กันที่ บ้านบราโกนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบราโก ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะผ่านลำธารเล็กๆนะครับ ซึ่งมีน้ำตกอันน้อยๆผ่านหน้าหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านแรกอะที่ผมมาทำถนน เมื่อ 1-2 ปีที่แล้วนะครับ มี นี่แหละ บ้านก็ประมาณนี้ อันนี้บ้านพ่อหลวงบ้านผู้ใหญ่บ้าน มันไม่มีคนอยู่เลย เงียบ ทำไมบ้านนี้เงียบเงียบไปเยอะเลย ตอนนั้นคึกคืนมากครับ มีกี่หลังคาเรือนไม่รู้นะ20โอ้ มีเด็กด้วยครับเดี๋ยวเราเอาขนมให้เด็กๆก่อน มาเอาขนมลูก แต่พี่เนาะเอาแบ่งเพื่อนเร็ว
คนละชิ้นแล้วมา
ขอบคุณค่ะ
เรียกเพื่อนมาลูก เอาเนี่ยไปแบ่งเพื่อนไป ไปแบ่งเพื่อน
นุ่นอาร์ตให้น้องบนบ้านไป
ครับไปแบ่งเพื่อนด้วยนะ
เนี่ยข้างหน้ามีของที่นี่อันนึงอ่ะ
เดี๋ยวไปแจกบ้านหน้าพี่
แล้วเราจะมีหมู่บ้านหนึ่ง
ป่ะ แล้วเราก็ทะลุมาอีกหนึ่งบ้านครับเอาขนมมาแจกเด็กเหมือนเดิมโอ้ กินขนมมาเร็ว คนละอันให้คนนี้
ครับ
คนนี้สวัสดีครับ
โอ้เราไปส้มเทปูนเสร็จแล้ว
คุณส้มอยู่ไหม ครับ โอ้โห บอกแล้วทางดีขี่สบาย วันนี้ก็เป็นการส่งของหมดวันแล้วก็แจกของรอบดอยนะครับไปตามนี่แหละลัดเลาะตามเส้นทางป่าดอยทางเล็กทางน้อยทางแดงทางดำนะครับ ระยะทางรวมๆราวๆวันนี้ก็ประมาณ100 กิโลได้นะเนี่ยอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยแจกขนมไปเรื่อยครับเดี๋ยวเราไปจบกันที่โรงเรียนนะวันนี้ก็น่าจะนอนที่โรงเรียนนั่นแหละ ส่ง จับดิ ฮึบ โห
ไม่พักอยู่กับใคร
<laughs> ยกล้อ มีใครมาไหมเนี่ย มาไหม
เงียบกริบเลย
ทำไม ไม่มีใครมา ก็บอกว่าทางลัด เนี่ยเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปอ้อมนู่น เฮ้ยมาจริงเว้ย โอ้ย ทางลัดทางลัด
เฮ้ยอะไรหลุดออกมา
รู้ดีแล้ว
อ้าว
เอาไฟแช็กมาเผาหลายรอบแล้วนะเนี่ย
เพราะใครอ่ะ เพราะใครครับ
เพราะผมเองทางลัดผมมันจะให้มันมาเร็วๆไงเราไม่ต้องไป
แล้วเมื่อกี้มันอ้อมเยอะมากเลยเหรอก็คือมีค่าขึ้นตรงนั้นต่อก็แค่มีหมู่บ้านตรงนี้ใช่ไหม ยังคือจะเอาให้อีนี่บรรลัยให้ได้ จะให้มันพังให้ได้